Footage นี่อยากไปงานนะย่าโมเราไปถ่ายอะไรจริงๆถ่าย vlog นะ vlog เรียกแม่งไม่ถูก
วีล็อกก็ได้
พี่นะ พี่นะ เดี๋ยว
นี่ ใช้แอปนี้ก็ได้ไม่ต้องแบบซาซา
โปไม่มาถ่ายเขาละโปไม่ถ่ายกับเขาละโป
ที่อายใช่ไหมไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหน ไหนตัวมันอยู่ไหน
ฮิปโป ฮิปโปมีนมนะ
เฮ้ยถ่ายมันสวยดีไอ้กล้องนี่
เลยเขาปุ๊บ
หลอกล่อมันมาสิ
ได้เกอไอเด็กดำ
ครับโอ้โห นี่ก็ Blade Runner เนาะไอ้ไฟไหม้นั่นน่ะยังก็ Blade Runner เนาะ
ไฟไหม้ที่ไหนนะแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย ยังก็ Blade แม่ง
ซานฟรานซิสโก
เขาทำภาพแม่งเหมือน Blade Runner นะ
เหมือนมากสีส้ม
สีส้มทำนาย Blade Runner ทำนาย
เหมือนจริงนะ
เออ
เนาะ
ไม่ใช่ Blade Runner มันทำนายเหรอ แต่ยังไม่มีหุ่นยนต์เลยนะ
ยังไม่มีน้องจอยเลย
ยังไม่มีน้องจอย เห็นฮิปโปแล้วมาแล้วนี่ เดี๋ยวไปถ่ายมันดีกว่าเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ชิดมัน
มันกลัว
ฮิปโป ฮิปโป นี่พี่ถ่ายมันละ ฮิปโป มันจะไปไหนนุกนี้ นุกนี้ ฮิปโปเป็นไงฮิปโป ฮิปโปเป็นไง หยอกมัน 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 ลุมมัน เนี่ยตอนนั้นถ่ายไอหยกตรงนี้ ตอนนั้นถ่ายไอหยกตรงนี้มันถ่ายไปไหนละ ยืนยันคำสั่ง ยืนยัน ดูไอ้หนังซูเปอร์เอกเห็นไอเด็กถ่ายหนังกันแม่งโคตรโคตรเจ๋งอะ
อยากถ่ายเลย
เอออยากถ่ายเลย ไออ้วนมันถ่าย แอลแฟนนิงเป็นนางเอก บทเป็นหนังซอมบี้ <laughs> มึงทำเป็นหนังซอมบี้อ่ะผู้กำกับเล่นเองด้วยมีฉากผู้กำกับเล่นเองด้วย
หนังซอมบี้ เหรอ
เออก็ไออ้วนอ่ะเล่นเอง
อืม
มีฉากไออ้วนเล่นเองโผล่มานิดเดียว ไออ้วนโผล่มานิดเดียว
อ้วนไหน
ไออ้วนผู้กำกับอ่ะหนังอ่ะ
พี่นัทเล่นเกมอะไรอ่ะ
อ๋อ
เออไออ้วนเพื่อนพระเอกอ่ะ
เห็นเชียว
ดันมันมองอ่ะ ดันมันมอง เดี๋ยวถ้านั้นดูในกล้องอ่ะ
ตลกเหรอ
จะตลกจะตลกแหละ
เกมพักสมองนะ
หมาอ้วน
ทำเวลา
ฮิปโปอ่ะมันเป็นยังไงไอฮิปโปฮะ ไอกล้องนี่มันถ่ายได้นานไหมวะเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้กดถ่ายเลยเด้อ